ดิฉันและพรรคก้าวไกลนะคะ คิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง สังคมไทยไม่อาจจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีอนาคตได้อีกแล้ว ท่านประธานคะดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพรปล่อยใบปอณัชนิตและนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คืนความยุติธรรมให้กับประชาชนและคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้โดยด่วนที่สุดค่ะ และด้วยเหตุผลที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดดิฉันไม่สามารถฝากอนาคตของประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวในประเทศนี้ ไว้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปได้ และดิฉันไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำรงตำแหน่งต่อไปแม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียว และดิฉันจะขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ค่ะร่วมกันยืนตรงอย่างทนงองอาจ ทำหน้าที่ผู้แทนที่มีกระดูกสันหลังช่วยกันปลดล็อกชนวนระเบิดจากระบอบที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นมาด้วยการเริ่มต้นเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปค่ะและนี่คือภารกิจสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพวกเราทุกท่านที่เป็นผู้แทนที่มาจากพี่น้องประชาชนร่วมกันรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยกันค่ะ และท่านประธานคะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์พ้นอำนาจไปแล้วนะคะดิฉันขอเรียกร้องให้มีการคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนับตั้งแต่รัฐประหารปีห้าเจ็ดด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์เป็นต้นมา ท่านประธานคะไม่ควรมีใครที่ต้องถูกคุมขังไม่ควรมีใครต้องตายหรือย้ายประเทศเพียงเพราะเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือแสดงออกที่แตกต่างจากท่านผู้นำหรือเพียงเพราะพวกเขาต้องการต่อต้านอำนาจที่ไม่ชอบธรรมที่มาจากการทำรัฐประหารเพื่อล้มล้างการปกครองค่ะ และนั่นนะคะคือก้าวแรกและก้าวปกติคืนความปกตินี้ให้สังคมไทยให้ประชาชนยังเชื่อมั่นว่าพวกเรายังสามารถจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันได้ไม่ว่าใครจะมีความคิดความเชื่อและความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ขอบคุณค่ะท่านประธาน
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้